ออกรถใหม่ที่ Motor Expo รู้วงเงินใน สาม นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion.
สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic ครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธมิตซูบิชินะครับในวันนี้เนี่ยทางมิตซูบิชิถึงแม้ว่าจะไม่มีรถยนต์รุ่นใหม่ แต่เขามีลูกเล่นเยอะมากๆ รวมถึงแคมเปญต่างๆ ที่อยู่ในบูธแห่งนี้นะครับนี่คือเจ้า Xpander นะ รถไฮบริดที่ผมบอกได้เลยว่าขับสบายใช้ได้เครื่องยนต์ในเทคโนโลยีไฮบริดเขาไม่ได้ขี้เหร่เลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันมากมายแต่อัตราเร่งดี การขับการตอบสนองของพวงมาลัยและคันเร่งดีมากในความเป็น Xpander คันนี้นะครับแต่วันนี้ในบูธแห่งนี้นะครับ เราเองไม่ได้มีความรู้เยอะแยะในแคมเปญต่างๆ ก็ต้องมาเจอกับตัวพ่อของทาง Mitsubishi ครับ สวัสดีครับพี่ตาครับ
สวัสดีครับพี่เต้ย
นี่ครับพี่ตังให้เกียรติเราทุกครั้งนะครับในมอเตอร์โชว์นะครับ
ยินดีครับผม
วันนี้ทาง Mitsubishi เองแน่นอนที่เราทราบกัน
ฮะ
ไม่ว่ากันละรถใหม่ยังไม่มา
ใช่
เพราะว่าใหม่มาแล้วในตัว Triton
ครับผม
นะครับในบูธนี้เราเน้นสีสันอะไรครับพี่ตัง
อ่าปีนี้เราก็เน้นเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อน Full Hybrid
Full Hybrid
นะครับตัว เอช อี วี นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องใหม่ตัวใหม่สำหรับตัว
อืม
Xpander
ครับพี่
เอช อี วี ข้างๆเรา
แหมวางไว้สำหรับตัวใหม่ที่เป็นไฮบริดเลยนะแหมวางปู่ทางในความเป็นเทคโนโลยีไฮบริดไว้
ใช ใช่ ใช่ก็เรียกว่ามันอยู่ในกระแส
ครับพี่
อยู่ในความต้องการนะครับก็อย่างที่เราพูดคุยกันมานานแล้วอันนี้เราเรียกว่าตรงๆเลยเรียกว่าเราไม่ได้องุ่นเปรี้ยว
อ่าฮะ ครับพี่ ครับ
นะผมบอกแล้วว่าเราอะตอนนี้เรายังไม่ได้ไปแบบ บี อี วี
ครับผม
เราจะเป็น เอ็กซ์ อี วี ก่อนนะครับเราก็ดำเนินการ
อ่าฮะ อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านละ
ตามนั้นถูกต้องเพราะเรามองว่า
นะครับในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ผมไม่ได้หมายความว่า บี อี วี ไม่ดีแต่เราเรียกว่ามันก็ยังมีความต้องการที่แตกต่างกันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วแต่ว่าเขาอยู่ที่ไหน
ครับ บี อีวีไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง
ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคน
ครับผมไม่ได้ตอบ
เรียกแบบนี้ดีกว่าพี่เต้ยถูกไหมถ้าเกิดคนแบบเดินทางแบบอะไรเงี้ย
ครับผม อ่าฮะ
ใน range เท่านี้มันก็มันก็ work ถูกมีบ้านด้วยนะต้องไม่ได้อยู่คอนโดนะหรือไม่ได้อยู่ไกลปืนเที่ยงจนกระทั่งแบบไฟแบบว่าได้แบบไม่เต็มที่
เดินทางไกลๆอ่ะไม่ work อ่าฮะ ครับ หาที่ชาร์จยาก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรานำเสนอเพราะเป็นทางเลือกนะครับแล้วก็เลยเป็นที่มาไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตลาดไฮบริดดีขึ้นก็
อืม เป็นทางเลือก นะครับ เออเติบโตขึ้น
เรียกว่าคนได้รับรู้จักมันมากขึ้นดีกว่า
อ่าฮะ
นะครับผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะมีความว่าเออซื้อ บี อี วี ไปแล้วอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันไม่คล่องตัวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อือฮึ อือฮึ เป็นหนึ่งในทางเลือก
ทางเลือกใช่ใช่ซึ่งก็ตอบรับดีมากพี่เต้ยอันนี้ก็
นะครับ รถ เอ็มพีวี
ใช่ออกมาเนี่ยตัวไฮบริดตัวนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ายอดขายของ Total Xpander เนี่ยตอนนี้เลยกลายเป็นอันดับหนึ่ง
หลักแล้วนะ
ใช่อันดับหนึ่งของตัวเอ่อ
เป็น อืม
small เอ็ม พี วี segment เลยนะครับก็หกสิบเปอร์เซ็นต์
อื ม
นะครับของ segment ใช่ใช่ใช่ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นตัว
หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรา นะครับ
confirm เนาะทั้งในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวสินค้า
เฮ้ยแต่รถมาดี
แล้วก็เรื่องบริการนะครับ
ติแค่ความปลอดภัยไฮเทค
อืม
ตรงนั้นแหละที่ยังขาดอยู่ผมว่าถ้ามาครบ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ครับ
อันเนี้ยได้เปรียบ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับแต่ก็ไม่ว่ากัน
ครับ
นะครับ ข้อจำกัดของแต่ละแบรนด์มีไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้เราว่ากันไม่ได้นะ เราติได้แต่เราเองก็ไม่ได้รู้ว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ยมันติดปัญหาอะไร
ครับ
ทุกคนมีเหตุผล พี่ตังผมคุยกับพี่ตังมานานหลายปี ทุกคนอยากใส่
ครับ
รู้อยู่แล้วว่าใส่ไปก็ขายได้ แต่มันก็ต้องมีเหตุผลที่ว่าทำไมใส่ไม่ได้
ใช่
มันมีเหตุผลที่
อย่างเช่นบางทีราคามันดีด
ราคาไปแล้วก็พูดลำบากบางทีมันอธิบายกันออกมาไม่ได้ก็คือออกมาแบบนี้
อา ใช่ๆๆถูกครับ
แล้วในวันนี้อย่างนี้ครับพี่
ถูกต้องถูกต้อง
นอกจากตัว เอช อี วี ตัวแคมเปญตัวอะไรนี้ไฟ
อา
Daytime ในเทอมสวยดีนะเนี่ย
สวยๆสวย
แล้วนี่ยอดขายก็ยังดี เราก็ยังเดินหน้าบุกตลาดตัวนี้อยู่
ๆใช่ครับผมใช่ครับ
อืม และในงานก็ดูนะครับเขามีแต่ง
ใช่
เฮ้ย สวยนะ เออ ไอเนี่ย
เป็นการ inspire ไอเดียให้ลูกค้า
สวยเลยสวยเลยแล้วขายไหมพี่ถ้าตัวแต่ง
นะอยู่ทางด้านนู้น ได้เลยครับ ก็คือไม่ได้ขายคันนี้ ก็คืออยากได้อะไรเนี่ยแจ้งมา
อ่ะฮะ บอก
ใช่ ก็คือ
อ๋อ
เราเรียกว่าอย่างพวกอุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้ครับพี่เต้ย เราก็มีเป็น partner เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องไปวิ่งหาส่วนลดเองนะครับแจ้งทางที่ปรึกษาการขายผมได้เลย
อือฮึ
เพราะว่าเราจะดีลไว้แล้วกับทาง
อ๋อ
dealer เรา
เรามีดีลไว้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นลูกค้ามิตซูที่สนใจเนี่ยก็คือเขาก็จะมีส่วนลด
เฮ้ย ผมเห็นแล้วว่ามันสวย
พิเศษให้
พอใส่ขึ้นมาแล้ว
ใช่
เฮ้ย มันดูมันดูเท่จากพ่อบ้านธรรมดา มันกลายเป็นสายลุยสาย tough ได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับและในบูธแห่งเนี้ยครับพี่ตังพี่มีนำเสนอแล้วว่าผมเห็น
อา
Emotion ข้างหลังนี่ก็คือในเรื่องของไฮบริดนี่แหละแต่
อา ถูกก็เป็นการต่อยอดจากตัวนี้
มันมันมีอุโมงค์ด้วยพี่
อ่าโอเค ดีเลยครับ อันนี้ก็คืออย่างที่เราทราบกันที่ผมปูเรื่องมาเนี่ยก็คือว่าอย่างที่บอกว่าตัว
ครับ
Xpander เอช อี วี เนี่ย
ครับพี่ตัง
เราพยายามจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่รถไฮบริด
ครับ
ทั่ว ๆ ไป
ครับ
แต่มันมีความพิเศษกว่านั้น ซึ่งมันให้เกิดประสบการณ์ที่เราเรียกว่า Mitsubishi Emotion
ระบบขับเคลื่อน
ซึ่งมันมาจากใช่ สาม ปัจจัยหลักเลยพี่เต้ยครับ
คือ
ก็คือจากตัวระบบ Full Hybrid ซึ่งเป็น generation ล่าสุดของ
ครับพี่
Mitsubishi Motors นะครับซึ่งตัวนี้ก็ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็การประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น
ได้ระดับหนึ่งเลยครับ
นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับตัวรุ่น ไอซ์ ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อันที่ สอง ครับ เรามี เซเว่น Drive Mode ซึ่งอันนี้ผมเรียกว่าโดดเด่นมาก
อ่า
ๆ และดีมากๆอ่า
ดีที่สุดในตลาด เอาพูดกันแบบเนี้ย
นะครับซึ่งเรียกว่าพี่ไปได้เลยทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเมืองจะนอกเมืองนะครับ
ครับผม
ทั้งเปียกทั้ง
มัน ใช้ได้ครอบคลุม
ลูกรังทางโคลนว่าไปพวกนี้ก็
อืม
work มากนะครับ
ทางเปียกทางแห้งมีครบครับผม
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็ให้ความปลอดภัยความมั่นใจในทุกสภาพถนนอย่างที่บอก
อือฮึ
แล้วก็ไม่พอเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยระบบเรียกว่าควบคุมสมดุลในขณะเข้าโค้งหรือ
อ๋อ โอเคโอ
Active Yaw Control เอ
เค active อือฮึ
วาย ซี ซึ่งตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่งพี่เต้ยทราบอยู่แล้ว
อือฮึอือฮึอือฮึ
นะครับอยู่ในพวกตัว Evo นะครับที่ประกบกับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับผม ครับ
ก็มาอยู่ในนี้ด้วย เราไม่ได้เอาไว้สำหรับให้ลูกค้าขับเร็วๆ ไม่ใช่ แต่ต้องการโปรโมทเรื่องความปลอดภัย
เอาไว้ช่วย ใช่ครับ
นะครับ เพราะในรถอย่างนี้เนี่ยรถ เอ็ม พี วี อย่างนี้เนี่ยคือมีทั้งลูกทั้ง
ครับ เป็นรถครอบครัว
ภรรยารถครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นส่วนที่เรามาเติมเต็มนะครับในส่วนของตัวว่าอาจจะเป็นว่าเรื่อง safety feature ที่
อือฮึ
ทั้งพี่เต้ยทั้งลูกค้าก็มีมีมี point มาซึ่งนั้นเข้าใจ
ครับผม อย่างเอ วาย ซี เนี่ยต้องมาลอง
ต้องลองใช่
นะครับต้องลอง
เพราะว่ามันมันจะทำงานโดยอัตโนมัติเนาะมันจะป้องกันอาการท้ายปัด
ครับผม
ซึ่งเราผมตอนแรกผมฟังเนี่ยผมนึกไม่ออกพี่จนกระทั่งผมไปนั่งหลังพวงมาลัยผมได้ขับจริงๆ
ใช่ อือฮึ อือฮึ
เวลาแบบสมมติเรา
เขาดึง
ผมเคยดูโดนลูกค้าถามมาใช้เมื่อไหร่พี่บอก
อือฮึ
บางทีพี่ใช้พี่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ใช้ไม่รู้ตัว
นะอย่างเช่นเราขึ้นทางด่วนแล้วฝนตกแล้วเราเข้าโค้ง
ระบบเขาช่วยเข้ามาเลย อือฮึ
ซึ่งปกติเนี่ยเราไม่ได้ความเร็วเยอะพี่เอาแค่หก
อือฮึ
เจ็ดสิบ ก็พอบางทีถ้ามันลื่นเนี่ยตูดเนี่ยบานเลยแล้วมันถ้ามันเสียการทรงตัวเนี่ยรถมันจะหมุน
มันลื่น ใช่ครับมันแฟบ
แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะป้องกันไว้ก่อนเลยมันจะตัดมันจะช่วยจับตัดการทำงานตัดแรงอะไรไว้ปื๊ดให้มันเข้าโค้งไป
อืม เบรกไว้เลย อา เบรกไว้เลยตึ๊ก ๆๆๆใช่
คือลูกค้า
มันจะเนียน
เราขับผ่านไปโดยเราไม่รู้ว่ารถมันช่วย
ๆ อือฮึ
โดยซ้ำเพราะว่าผมว่าอันนี้มันคือความแพงที่สุดของเทคโนโลยี
ๆ ใช่
คือมันทำโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
คือทำแล้วเนี่ย มัน ตอนนั้นเนี่ยมันแก้ไม่ทันแล้ว
ใช่
นะครับ เขาเข้ามาช่วยทันที
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะตรงระบบพวกนี้ต้องมาลองครับท่านผู้ชมครับ
ต้องลองแล้วจะจะจะเห็นเลยฮะว่าบนทางฝุ่นทางลูกรังที่บอกเนี่ย
อา
ถ้าเราเลี้ยวเร็วไปเนี่ยเรารู้เลยว่าตูดมันปัด
อา ลูกรังเห็นชัด ๆ นะครับตัวนี้มาช่วยได้เยอะ
อ่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช่ ก็เลยเป็นที่มาของไออุโมงค์นี้
เอ วาย ซี เนี่ยแหละครับพี่
เป็นอุโมงค์ emotion ซึ่ง
เฮ้ย Emotion
ผมเลยจำลองรูปแบบของพื้นผิวนะครับที่ลูกค้าจะได้เจอ
อ๋อ ครับ
นะครับที่บอกเจ็ดโหมด
อันนี้ลูกค้ามา เข้ามาชมได้เลย
เข้ามาเดินเล่นได้เลยครับผมถ่ายลงถ่ายรูปกันไป
อ๋อ เข้ามาเดินเล่นได้เลย เฮ้ยอันนี้ก็เหมาะกับซีฟงเซลฟีนะ
นะครับ สาย TikTok สาย TikTok ทั้งหลายทั้งปวงอ้าวนี่
อ๋อ โอ้สีสันมันยังไงเนี่ยพี่
ขั้นเบรกพอดี เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาเดินเล่นในอุโมงค์ก่อนก็ได้พี่
ครับครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเชิญชวนเลยสำหรับ
เฮ้ย
ผู้ที่มาร่วมงานเนาะ
หลังคากระจกนี่พี่เอาแรงบันดาลใจมาจากไหนปะเนี่ย
ทีมแลบทีมแลบ
อ๋อที่แบบ เฮ้ย หลังคากระจกมาแบบนี้ เอ้ยแปลกๆนะแต่มัน
แหมพี่ก็ บางทีมีผู้ชมเยาวชนดู
<laughs> มันเท่ดีเว้ย
ฮะฮะก็เรียกว่ามันก็แบบว่าเราเรียกว่าสร้างแบบว่าประสบการณ์เป็นกิมมิคแหละให้ลูกค้าเข้ามาเดินเล่นนะครับแล้วก็พอเขาแบบว่าอยากทราบว่า
อ๋อ ครับ ครับ
Seven Drive Mode นี่คืออะไรยังไงเนี่ยเราก็มีตรงเรียกว่าเป็นตัว mock up ที่จำลองมีแชสซีของตัวเอ่อเอช
อ๋อ ตัวตัวตัว
อี วี แล้วก็ด้านหลังก็จะเล่าอธิบาย
อ่า
ซึ่งลูกค้าสามารถกดดูได้ว่าอะไรคืออะไร
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะเล่านะครับ
โอเคให้เห็นจริงๆ
ถูกต้องถูกต้อง ซึ่งตรงนี้ผมก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์แล้วกันเนาะเรียกว่าเป็นแบบเป็น photo spot สำหรับลูกค้านะครับอ่ะอย่างนี้
อ๋อ ครับพี่เฮ้ยเก๋ อ๋อ อ๋อนี่เขาก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ถูกต้องแล้ววัน Public อาจจะมี ambient sound
อ๋อมีเสียงด้วยอ๋อครับพี่
กับ sound effect ด้วย พอดีวันนี้วัน press เขาเลยจำกัดเรื่องเสียงนิดนึง อย่างนี้เราเปิดจาก normal mode พี่สังเกตว่าไอ้ถนนเนี่ยมันเคลื่อน
อ่าเอออ๋อ
ใน speed ที่ไม่ได้เร็ว
เป็นถนนอยู่
อ่านี่มา wet mode แล้วนะฮะมันจะมี
เฮ้ย
ambient music นะครับ จะมี sound effect ของแบบว่า
อ๋อเฮ้ยเท่ครับท่านผู้ชม
น้ำนะครับอ่ะพี่ลองจินตนาการอ่ะพี่พาแบบพากิ๊กพาอะไรมานะ
อือฮึ ครับครับอันนี้นะตอนนี้ฮะแล้ว
มาเดินถ่ายรูป
พี่ก็หาเรื่องผมอีกแล้วเนี่ย อ๋อนี่ก็มีน้ำเป็นน้ำอ่า
เนาะอ่า อันนี้เป็น tarmac mode ละซึ่ง tarmac mode เนี่ยคือถนนลาดยางถูกไหมฮะ
อ๋อ
ซึ่งชาวบ้านน่ะเรียกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
sport mode
อ๋อ
นั่นเอง tarmac mode ของผมเท่ากับ sport mode คนอื่น
อืม
มาลูกรังแล้วครับผมเป็น gravel นะครับ
หินลอย อ่า gravel หินลอย
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็มีเสียงแบบเหมือนพี่เหยียบบดไปบนแบบอ่านะครับ
กระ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 อ่า
ประมาณนั้นอ่า
เฮ้ย ไม่ได้ขี้เหร่เลยเว้ยเฮ้ย
แน่อันนี้ผมนำเสนอหมดครบทั้งเจ็ดอ่าพาพี่ลงโคลนแล้วครับผม
ครับ มัดละ
อ่าก็เป็น mud อ่ามีความแบบกระเซ็นกระเซ็น
โอ้สวยเว้ย
เราจะรู้สึกมีความวืดวืดมึนมึนนิดนิดอ่ามันก็แบบว่าเป็นเป็นผมว่ามันเป็น
อ่า นิดนึงนิดนึง
sense มันเป็นมันเป็น
virtual virtual
feeling มากกว่า
ครับพี่เออ
อันนี้เป็นอะไรเป็น อี วี mode ละ
อี วี mode แล้วเป็นฟ้าสีฟ้า
ใช่ก็ให้เรื่องความเงียบความอะไรก็ว่าไปนะครับ
โอ้เว้ย
และซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็น สีเขียวจะเป็นตัว Charge Mode นะครับหลายๆคนชอบถามเหมือนกันพี่เต้ยว่า
อื ม
Charge Mode มีไว้ทำอะไร
อ้าว
อ่ะผมเลยยกตัวอย่างไปรับลูกที่โรงเรียน
ครับ
ก่อนถึงโรงเรียนผมก็กด Charge Mode นะให้ Engine มันทำงานตลอดทั้งหมุนล้อทั้ง
ชาร์จก่อนเพื่อที่เราจะ อ่า
gen ไฟ
เพื่อปั่นไฟเข้าไป
พอไปถึงอ่าไปถึงปุ๊บมันมีแบตเตอรี่แบตเตอรี่มีไฟพอถูกไหมไปถึงนู่นปุ๊บผมก็สามารถเปิดแอร์นอน
ไฟในแบตอ่า จอดเงียบเงียบจอดเงียบเงียบเครื่องไม่ติด
ถูกต้องที่สำคัญคือมันไม่มีมลพิษ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่สนับสนุนอยู่แล้วว่า
ก็คือใช้โหมด อี วี
ถูกต้องกดอี
อืม
วี ปุ๊บมันเนาะจอดที่จอดรถไปจอดในโรงเรียนเงี้ยพี่มันมัน
ชาร์จไฟเข้าใช่ครับ
guilty นะมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายด้วย
อืมเขาไม่ให้ด้วยเดี๋ยวนี้ครับผม
มันผิดกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาของ
เป็นอะไรนะ เป็นรถเล็ก ๆ
ถูกต้อง
ที่ให้เทคโนโลยีที่ให้ฟังก์ชันที่เหมือนรถใหญ่
ถูกต้อง
อ้าวตัวนี้นะจริงๆนะ เพราะว่าชาร์จเนี่ยมันจำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าในระบบปกติเนี่ย
อืม
บี เอ็ม เอส เนี่ยระบบตัดของ manage ของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะตัดเร็ว
อืม ใช่
มันจะใช้ไฟจนมันจะหมดจะหมดจะหมดอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ไม่ได้ค้างไว้
ใช่ใช่ของเราเป็นอี วี priority ด้วยของเราจะ priority ใช้ไฟฟ้าก่อน
ใช่ครับ ใช้ไฟเป็นหลักแต่ในวันเวลาหนึ่งที่เราอยากจะเก็บไฟไว้เพื่อไปใช้ในช่วงหนึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้อง มันมีปุ่มนี้ให้คุณกดอ่าซึ่งมันไม่ได้มีในทุกคันทุกรุ่น
มันมีกลุ่มให้ เนี่ยครับมันมีฟังก์ชันเนี้ยใช่ไม่ได้มีในทุกแบรนด์ด้วย
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเลยเป็นจริงๆแล้ว
นะครับโอ้
emotion อ่ะมันมายังไง emotion มันย่อมาจาก
อืม
electrify
ครับ
electrify motion คือการเคลื่อนที่แบบ
อ๋อ
ใช้พลังงานไฟฟ้าใช่ใช่ซึ่งมันอยู่ภายใต้ในคอนเซปต์ของ
ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ
Product เรื่อง เอ็กซ์ อี วี ที่ผม
อืม
เล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งจุดนะครับที่เราเอาไว้ใช่เล่นนะครับอยากให้ลูกค้านะครับได้มา
เยี่ยม ที่ต้องมา เวลามาแล้ว ครับ
อานอกจากดูรถดูอะไรแล้วมาเดินเล่นถ่ายรูปทำคอนเทนต์อะไรได้
ครับพี่ สบาย ๆนะ อันนี้
สบายๆครับผม
ชิลดี
ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันแวะมาถ่ายรูปก็ได้
นะครับ
<laughs> เราก็
อ๋อเนี่ยในบนเวทีเนี้ยขายเอ็กซ์
ต้อนรับ
อี วี เลย
ใช่ใช่ใช่ไปดูรถแต่งไหมพี่เต้
เนาะ ดูรถแต่งนี่แล้วที่ที่พี่ตังเมื่อสักครู่บอกนะครับก็คือฝั่งด้านข้างนี้
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับที่เป็นในเรื่องของช่วงโล่งช่วงล่างที่เป็นเรื่องของมอเตอร์นี่ให้เห็นว่าของฉันเนี่ยดุดันนะจ้าวิ่งลุย
อืม
ๆ ได้นะ
อ่า
คือเจ้าตัว Xpander เนี่ยมีคนมีหลายท่านนะครับ ถามว่าทนไหม มายกสูงแล้วมาเลยผมบอกเลยนะทน
อืม
ช่วงล่างถูกเซตออกมาเนี่ยให้วิ่งในโหมดที่เรียกว่าหินลอยอ่ะทางลูกรังได้อย่างธรรมชาติเลย
ครับ อืม ซึ่งต้องลองนะพี่
ต้องลองครับต้องลอง
เพราะว่าเราก็แบบนึกไม่ออกว่าเวลาแบบรถธรรมดาเนี่ยมันมันยังไงเนาะ
นะครับ นี่ครับ อ่าฮะ
จนกระทั่งเราเจอเนี่ยอ่ามานี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเล่านี้ฟัง
อ่า
ก็ที่ผมบอกว่ามันเป็นที่แสดงนะครับอย่างลูกค้ามาดูปั๊บเนี่ยอ่าใช่
ที่พี่บอกเมื่อกี้นะเจ็ด drive
เอา wet ไหมอ่าพี่แตะ wet เลย
อ่ะลอง ชอบเปียกอ่ะ
อ่ารอมัน operate นิดนึงปุ๊บ
อ่ามาแล้วอ๋อเขาโชว์เลย
อ่า มันก็จะเล่า นะครับโดยบนสกรีนเนี่ยอ่าดูดูบนสกรีนไปรถมันวิ่งไปทำงานนะครับ
การทำงานเป็นอย่างไรอ่า
อ่าก็มีตัวหนังสือบอกนะครับ
อ่ะเขาบอกไว้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าโหมดนี้มันทำงานอย่างไร
ใช่
จะช่วยลดการลื่นไถลแม้บนถนนที่เปียกลื่น อ่ะ
ใช่ถูกต้อง
และรถแบบไหนนี่มาดูตรงนี้
อืม
นะครับ เนี่ยเขามีฟังก์ชันมาเลยว่า traction control ทำงานแบบไหน
อ่า
นะครับตัวนี้ traction control ทำงานเยอะละ เพราะเป็นเนี่ย แล้วตอนที่คุณเข้าโค้งเนี่ยเจอ active yaw control ทำงานละ
อืม ใช่ล้อฝั่งนี้ทำงานปล่อยปล่อย
เห็นนะ แล้ว
force ลงพื้นไม่เท่ากัน
อ่า มันมีการลด
นะครับ
traction ในแต่ละล้อนะครับ
ใช่ เพื่อให้รถมันรักษาสมดุลได้ตลอดนะครับเพื่อการควบคุม
เสถียรภาพ
ถูกต้องแล้วมันก็สุดท้ายคือ end result คือปลอดภัยอ่ะเราลองกดเล่นๆอีกอันนึงก็ได้อ่ะลองดูอ่าอะไรดี
มัดมัดมัดอ่ามัด
เอามัดนะอ่านี่ลองดูมัด
สายเปียกผมอะ
อ่า นี่
เละๆที่เราไปขับกัน
ทางแบบนี้เราไม่เชื่อว่าจะไปได้รถขับสองแต่มันไปได้จริง
ขับสองนี่มีไถทอดแทดทอดแทดเลยที่ผ่านมา
ๆ ถูกถูกถ้าเป็นรถขับสองปกติเนี่ยคือมันจะ
ครับ
spin ทิ้งเลยแล้วอยู่กับที่
ใช่ครับ
แต่นี่มันก็มีมีความ spin slip แต่มันไปของมันได้
ไปได้
นะไม่น่าเชื่อผมแบบ
อันนี้อันนี้จริงที่เราไปลองกันนะครับ
ผมเซอร์ไพรส์จริงๆ เออพูดจริงแล้วผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
มันเป็นรถเล็กเนี่ยที่คุณลุยได้จริงนะครับลุยระดับหนึ่งนะไม่ใช่ไปแบบเขากระโจนอะไรได้ไม่ใช่อ่า
อืม ใช่ แต่ไม่ได้หมายว่าเป็นหลอกออฟโรดนะไม่ใช่นะไม่ใช่เออผมไม่ได้อยาก overclaim แบบนั้นนะ เพราะนั่นก็คือต้องไปแบบขับสี่ใส่ยางมัดว่าไป
ไม่ครับ อันนี้แค่ ทางทั่วไป
ถูกที่คุณมีโอกาสเจอ
ที่มันมีปัญหาใช่ครับผม
เดี๋ยวบางทีแบบว่า เอ้ยผมจะเจอโคลนเมื่อไหร่ ผมว่าอ้าวบางทีพี่ไปเที่ยวเขาใหญ่
ใช่ใช่ที่จอดรถนั่นแหละ
แล้วบางทีแบบพี่ลงไปตรง ไปตรงพวกสวน บางทีแบบว่าไปเที่ยวไร่ไร่เล่ยอะไรทั้งหลายทั้งปวงพี่แล้วเจอฝนเข้าไปมันมันเละ
เป็นหญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นโคลนนะครับเป็นต้น
อันนี้แหละ หรือเราไปจอดบนพื้นหญ้า
เนาะ ใช่ถูกต้องถูกต้องแล้วพอมันแฉะมันท่วมทีเนี่ยมันกลายเป็นโคลนไป
แล้วเจอฝนตกโอ้โหตอนเช้าใช่ครับ กลายเป็นเละเลยเลนเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมพาพี่เต้ยไปดูรถแต่งที่เรา
ตัวแต่งเลยดิพี่ผมโคตรชอบเลย
inspire ไอเดีย
ผมเดินผ่านเมื่อตอนเช้าผมไลฟ์ไปรอบหนึ่งผมยังทักทายอยู่เลยว่า
อ่า นี่เดี๋ยวให้กล้องดูคันนี้ไว้ก่อนนี่คันนี้คือคันเดิมๆของมันก่อน
เฮ้ย เดิมๆนะ
Xpander Cross
นี่
นะ เอช อี วี นะ มีกาบข้างแบบนี้นะอ่าสีดำอ่ารถสีเทาเข้มว่าไป
นี่ อ่าแบบนี้แบบนี้อันนี้เบเบ
อ่ะคราวนี้
เบเบมาดู inspiration
มา ว่าเราแต่งรถแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะครับ นะครับ
อ่า อันนี้ผมพาพี่ไปซาฟารีดูยีราฟกัน
เฮ้ย
<laughs>
นี่ดู
นี่
เฮ้ยเพราะว่า
อันนี้ก็เรียกว่าต้อง
แต่งสวยนะ
ขอบคุณ partner ของเรานะครับผมขออนุญาตแนะนำจากล้อกับยางก่อนเลยนะครับ
ครับ
ก็อย่างล้อเนี่ย อันนี้ก็ เอส เอส ดับเบิลยู
เอสดับเบิลยูอ่าโอเคครับพี่
นะครับจากของ Stanford เนาะแล้วก็ประกบกับยาง Falken
มาครับ
ซึ่งเราไม่ได้ใส่ยางธรรมดา เราใส่ยาง All Terrain เข้าไป
All terrain นะอย่างตัวนี้เฮ้ยดู tough ดีว่ะ
มันก็จะมีความแบบเอ้ยบึกบึนขึ้นเนาะ ข้างบนเนี่ยเราก็มี
ทูเล่
Thule เป็น partner นะครับ เก๋ไหม
เฮ้ยมันลงตัวนะ
ซึ่งถ้าลูกค้าอยากได้ไม่ต้องไปต่อให้เสียเวลา
เออแล้วยังไงอะพี่
นะ ก็ติดต่อทาง
ที่ปรึกษาการขาย
ที่ปรึกษาการขายผมได้เลยนะครับ เพราะผมก็มีดีลส่วนลดพิเศษจากพวก
อ๋อ มาคุยได้เลย
partner พวกนี้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อเฉลี่ยขยับขึ้นไปเท่าไหร่พี่ชุดแต่ง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง อันนี้แล้วแต่เลยครับ เพราะว่ามันอย่างอย่างล้ออย่างยางเนี่ย
อ่าแล้วเต็มชุดเนี่ยเต็มชุดเนี่ย
โอ้อันนี้อันนี้ราคานี้ผมไม่แน่ใจพี่เต้ยเดี๋ยวผมขอเช็คกับทีมงานข้างหลังทีเพราะ
ครับผมอ๋อโอเคมาคุยได้มาคุยกับที่ปรึกษากันได้ถ้าอยากแต่งแค่ล้อก็ว่าไปอยากใส่แค่
ถูกต้อง
rack ก็ว่าไป
ใช่ แล้วแหล่งมีให้เลือกหลายรุ่นด้วย
นะครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยใช่ใช่
มีหลายแบบเนาะทูเล่ทูเล่เขามาเขามาเต็มอยู่แล้วนะครับเฮ้ยนี่สวยว่ะ
ถูกต้องแต่ประเด็นผมคือไม่ต้องซื้อเต็มราคาเต็ม เพราะว่าเรามี
อ๋อ
ดีลพิเศษส่วนลดให้ไว้กับผ่านทาง dealer ผู้จำหน่ายเราอยู่แล้ว
อ๋อเพราะราคาเปิดเนี่ยเก้าแสนหกนะครับในตัวรถ
อืม ใช่ ใช่ครับผม
เนาะแล้วก็แต่งไปเฮ้ยที่เนี่ยจะดูดิเท่ดีนะเนี่ยล้อชอบอ่ะ
นะ และนี่มีบังโคลนด้วยบังโคลนนั่นก็เป็นตัวแต่งของทาง partner เรานะครับ ซึ่งก็เป็นเรียกว่าไม่เหมือนคนอื่น
โอ้ เจ๋งดิ
บุคลิกเปลี่ยนเลยนะถ้าเทียบกับคันสีเทาเมื่อกี้เห็นไหมมันก็เปลี่ยนบุคลิกเลย
มันแต่งได้ด้วย ใช่ แล้วพอระบบขับเคลื่อนมันไปได้
ใช่
มันก็เรียกว่าไม่ได้เฟกอ่ะไม่ได้หล่อแค่
ถูกต้องถูกต้องแล้วเจอยางนี้เข้าไปมันไปได้ง่ายขึ้นอีก
ไปได้จริงไปเนี่ยสบายเลยเจอเลนเข้าไปเนี่ย
เออไปได้ง่ายขึ้น คราวนี้เราจะทำเป็นคู่แฝดขึ้นมาพี่เต้ย
นะครับ โอ้ไอเนี่ยผมอ่ะสะดุดสะดุดตาตัวนี้เลย
อันนี้ตัวลูกพี่เป็นตัว Pajero Sport
โอ้โหดูป่ะ
ตัวดั้งเดิมมันคือ Elite Edition
Elite ครับ
ซึ่งก็เป็นตัวแบบว่าพรีเมียมหรูหรา
อืม
เนาะ คราวนี้เราก็เลยเปลี่ยนบุคลิกใช่ใช่
ข้างในเต็มอยู่แล้ว ข้างในเต็มอยู่แล้วมาตัวนี้นี่ล้านหกเจ็ดเก้านะครับยังไม่รวมชุดแต่งนะ
ใช่ นี่เราทำข้างนอกไม่รวมไม่รวม
ราคา base คือล้านหกเจ็ดเก้าแล้วเนี่ยมาเจอยางเจอ
อืม ตัวนี้ใส่ยางมัดเลย
โอ้
แล้วก็ใส่
ย
rack ของ Thule เข้าไปเหมือนกัน
โอ้ย
นะครับ
หล่อว่ะ
เปลี่ยนบุคลิกเลย
หล่อมากหล่อมากหล่อจริงหล่อจริงหล่อจัง
อ่า ต้องมาดู
แล้วสีเนี่ยผมชอบสี
เป็น metallic ด้าน
เนี่ยโดนดิ
เฟี้ยวมากครับผม
โดนอีกหลายตังค์เนี่ยสีเนี่ย
อืม นี่พวกผมก็เดือดร้อนต้อง gen ไอเดียทุกๆทุกๆงานโชว์เลยนะเนี่ย
<laughs> เออต้อง
ว่าผมแต่งรถยังไงให้มัน
เออให้มันแปลกไปเรื่อยๆนะ
สวย แต่นี่ดูตั้งใจเลือกมาใช้งานจริงเห็นไหมพี่ดูล้อไม่ยื่นออกมา
ไม่ออกนะผิดกฎหมาย
เราก็เลือกออฟส่งออฟเซ็ตอะไรมาคือคือถ้าตามนี้ไปไม่ผิดกฎหมาย
อืมเป๊ะ เออเป๊ะเนี่ยเป๊ะเลย
นะครับอ่าแต่ที่เห็นมันตุยๆออกมานี่คือเพราะด้วยแก้มยาง
คือขอบที่แก้มยางนี้
อ่าเพราะรุ่นนี้มันมันสวยด้วยความตุยอ่า
มันตุ๋ยที่แก้มยาง
ใช่ใช่อ่าลูกค้าก็เลือกได้อ่าไม่ชอบมัฟแฟตคุณจะติดเป็น fender
อือหือ
ก็สวยคนละแบบถ้ามีชอบโป่งไหนถูกใจก็
มาคุยได้
ว่ากันไปคุยได้หมดพี่เต้ยก็เดี๋ยวเราก็พร้อมอำนวยความสะดวก นะครับเป็นแบบนั้น
อืม เฮ้ยแต่สวยนะท่านผู้ชมคือที่สีเนี่ยสีนี้ก็โดนแล้วอ่ะ
อืม
พอเป็นสีด้านนี้ก็โดนจริงๆนะเนี่ย
อืม
ผมสะดุดตามากตอนเดิน
ครับ
ผมว่าสีมันคลาสสิกมากเอออันนี้อันนี้
นะ ก็เป็นความโดดเด่น
เดิมเป็นสีขาวนะ
ใช่
นะดูนี่เดิมเป็นสีขาวนะครับนี่แล้วเขาทำข้างนอก
อ่านี่เดิมสีขาว อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมปิดผมปิดให้ท่านผู้ชมดู
อ่าว่ามันเนียนแค่ไหน
อ่าว่าเวลามันอยู่ของมันสวยๆเต็มๆว่าเป็นยังไงอ่ารถกระโปรงหน้าเขาโยนเอานะครับไม่กด
ครับ โยนครับโยนโยนสู่ปล่อยน้ำหนักเขาลงมา
เพราะว่า กดแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะไปบุบเอานะครับ
บุบ
นี่เห็นไหมหล่อทันทีเลย
นี่ กริบเลยอ่ะ
นะ
กริบเลยอ่ะเฮ้ยนี่สวยท่านผู้ชมเนี่ย
อันนี้ก็เลยว่าอย่างที่บอกว่าเป็นไอเดียให้กับลูกค้านะครับว่า
อ๋อเนี่ย
ซื้อรถเดิมๆไปอย่าง
แล้วถ้าตัวเดิมเนี่ยเป็นตัวนี้อ่าตัวเดิม
ข้างๆนี่ข้างๆตัวนี้ ไม่ใช่มันไม่สวยนะอันนี้มันก็เป็นเป็นตัวแบบ
ก็เป็นสไตล์เขา
Elite Edition
อ่าฮะโหแต่เจอตัวนี้เข้าไปนี่
ใช่ก็เป็นแบบว่าเป็นหรูหราพรีเมียมนะครับแบบนั้นแต่ถ้าเกิดใครเบื่ออยากเปลี่ยนบุคลิก
มานี่เลย
มานี่ได้เลยนะครับ
แรงเอาอยู่แรงเครื่องแรงมอแรงเครื่องยนต์แรงบิดเอาอยู่
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็ขอร่วมเฟรมกับช่องอื่นไปด้วยก็ได้
ยินดีครับยินดีเลย
<laughs> นะ อันนี้ต้นทางมันคือกระบะตัวเตี้ยสี่ประตูพี่เต้ย
อ่า
ไม่ใช่ตัวท็อปด้วยนะตัวนี้เป็นเกียร์ manual
อ๋อตัวเริ่มต้นนี่
นะ อ่าใช่แล้วเราเปลี่ยนฟงเปลี่ยนไฟนะให้เป็นเหมือนตัวเป็นตัวท็อปอะไรว่าไปนะครับ
อ๋อ <laughs> เจ้าเล่ห์ว่ะ
ซึ่ง อันนี้มาแนวแบบมาแนวแบบว่าดิจิตอลดิจิตอลเลยเลยเป็นแบบว่าพิกเซล
เขาเรียกว่า
นะครับ
ลายลายพรางทหารเนี่ยแบบนี้นะครับดิจิตอลลายพรางแบบดิจิตอล
อ่า นะ นี่เราเป็นทหารดิจิตอลพี่
อ่า
นี่ใส่ยางคราวนี้เป็น racing ละผมไม่ใส่ยาง all terrain ละ
อ่า
นะ แล้วก็เป็นประกบกับแม็ก Rotiform
อ๋อแม็กโรจิฟอร์มอันนี้
อ่าก็เก๋ๆนะแล้วเราก็โชว์ให้เห็นว่าตัวเนื้อในมันก็สวย
ดูเดี๋ยวตีโป่งขึ้นมานี่
เนาะแล้วปกติ Rotiform เนี่ยเขาจะขายเรื่องฝาครอบ
ครับใช่ครับ
อ่า เนี่ยผมเลยแปะไว้ที่ล้อหลังซึ่งผมว่ามันสวยดีด้านหน้าด้านหน้ามีอ่าด้านหน้าจริงๆมันเท่ากันพี่เต้ย
อ๋อหน้าหลังไม่เท่ากัน ไม่หมายถึงว่าเออไม่ได้ไม่เท่ากัน
มันแค่มีมี
คนละแบบกันเออ
มันมี ฝาครอบมันฝาครอบมันถอดมาเป็นลายนี้
อ๋อใส่ฝาครอบเข้าไป
ใช่ครับผมคือ Rotiform เนี่ยเขาจะเขาจะเก๋
เออเก่งฝาครอบ
เรื่องเรื่องฝาครอบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใส่ฝาครอบล้อแม็กมันจริงมันก็สวยมาก
เขาเก่งฝาครอบ
นะเนี่ยผมก็เลยโชว์แบบนี้
อืม เออแต่พอหน้าหลัง
มันจะได้ไม่จำเจ
หน้าหลังมันไม่เหมือนกันมันก็ดูเท่ดีนะพี่
เก๋พี่เก๋
เออนี่เป็นฝาครอบครับฝาครอบ
อืมนะ
ผ่านตัวนี้แล้วดูนี่
มีบันไดซ่อนอยู่ด้วยพี่
ไฟฟ้าเหรอ
อันนี้จริงๆเป็นไอเดียสำหรับว่าคนที่เป็นแบบว่าเอาเขาเรียกแต่งพวกทรงแบบยีราฟแคะยีราฟแคะบางทีบางคนเอารถยกสูงไปแต่งให้เตี้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่นี่ นี่
ไอ้พวกนี้ก็ใส่เข้าไปได้
ทำเหมือน Ford เอ็ม เอส อาร์ ที นะ
อืม
มีบันไดไฟฟ้าในตัวเตี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าวหาญนะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน partner ผมนะครับซึ่งแบบว่าสามารถนี่ เอา
อ่านี่
ขึ้นเอาลงได้อัตโนมัติอ่าไม่ว่าพี่เปิดประตูหน้าประตูหลังนะครับอ่ามัน
อ่า มาได้หมดโอเค
ใช้ได้จริงนะครับ
เท่ดี
อืม
แล้วในนี่อะไรเนี่ย Cybertruck
Carry Boy
ที่ Cybertruck เหรอ
Carry Boy อันนี้ของ Carry Boy ครับผมนะครับ
อ๋อ เปิดปิดไฟฟ้า
เปิดปิดไฟฟ้านะครับข้างบนแถบแดงๆนั้นเป็นไฟเบรก
อ๋อ
อืม
นี่มันไททัน Cybertruck ชัดๆ
ใช่ แล้วตรงนี้เปิดมาปั๊บมันก็จะเป็นตัว soft load ปึ๊บรับมาเลย
soft ด้วยอ๋อ
ใช่
ให้มัน soft ด้วย
ก็ติดโช้คเข้าไปมีตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ
ครับผม อันนี้เพิ่มตังค์หมดนะ
เพิ่มตังค์ครับเพิ่มตังค์อันนี้ก็ inspire ให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ย
อืม ทำได้นะ
รถมันไปได้สบายๆ
อันนี้ให้ผู้แทนจำหน่ายทำให้ได้เลย
ถูกต้อง
โอ้ และแคมเปญตอนนี้เป็นไงพี่เราใส่แคมเปญกลางนี่เราใส่ยังไง
ผมเรียกว่าเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดของปี
ครับพี่
เราตั้งชื่อมันว่าเป็น Mega Deal นะครับ
อ่าฮะ Mega Deal
จัดเต็มส่งท้ายปีนะครับก็ให้กับทุกรุ่นเลยครับผมก็โดยถ้าโดยภาพรวมเนี่ยก็คือดอกเบี้ยดีสุดเนี่ย
เรา ครับพี่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วก็มูลค่าของที่เราให้เนี่ยก็คือรวมแล้วเนี่ย
โอ้ยให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
หนึ่งแสนหกหมื่น บาทอ่ะผมยก
ไอ้ย่า
ผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างตัว Xpander เอช อี วี ทุกรุ่นทุกคันเลยไม่ว่าจะ cross ไม่ cross นะครับของ เอช อี วี เนี่ยรับไปเลยเป็นตัว package extra care นะครับซึ่งมันคืออะไรมันคือการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับและในนั้นเนี่ยมีในส่วนของเรื่องฟรีค่าแรงในการบำรุงรักษาด้วยนะครับห้าปีแสนโลนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกระหว่างจะรับดอกเบี้ย
โอ้ โอ้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือจะรับเอ่อฟรี
อืม
maintenance ห้าปี หนึ่งแสนกิโลเมตร
อืมให้เลือกให้เลือก
ใช่ใช่ใช่ซึ่งถ้าเลือก
ตามความต้องการ
option ที่สองเนี่ยหมายความว่าเวลาถ้าพี่เติมน้ำมันอย่างเดียวอ่ะ
เข้าศูนย์อ่า เข้าศูนย์
พี่เข้าศูนย์พี่ไม่ต้องจ่ายทั้งค่าค่าค่า maintenance แล้วก็ค่าแรงด้วยก็คือห้าปีแสนโล
แรง ใช้ฟรีๆไป
สบายเลยแล้ว
เติมน้ำมันอย่างเดียวห้าปีแสนโล
ถูกต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดอ่าใช่แบตเตอรี่ไฮบริดนี่ก็คือสิบปีไม่จำกัดระยะทางนะครับแล้วก็มีจุกจิกจุกจิกครับพวกประกันภัยชั้นหนึ่ง roadside assistance พวกนี้
ห้าปี อืมโอ้ให้มาเยอะ อันนี้ให้ อยู่แล้ว อ๋อ
ให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามูลค่ารวมเนี่ยแสนหก
แล้วอย่างไทรทันอะพี่
อย่างไททันไททันก็มีมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับแล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับว่าต้องการจะเป็นแพ็กเกจบำรุงรักษาไหมนะครับก็ว่ากันไป
ใกล้เคียงกัน อืม เลือกได้เลยตอนนี้ตามใจ
ถูกต้อง
คือแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบในแบบไหน
เราเรา customize มาเป็นหลายแบบเพราะเนื่องว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกันถูกเพราะนี่เลยว่าในรายละเอียดเนี่ยสามารถคุยกับที่ปรึกษาการขายเราได้เลย
ครับพี่ ไม่เหมือนกันเลยเนาะ อืม
และพิเศษไปกว่านั้นถ้าเป็นลูกค้าเก่าของเรา
ครับพี่
นะครับได้ส่วนลดเพิ่มมากขึ้นสูงสุดถึง สามหมื่น บาท
อ๋อ เป็นลูกค้าเก่าได้บวกไปอีกหน่อยนึง
นะครับ ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นเรื่อง loyalty program นะครับซึ่งก็สามารถเอ่อมาเลือกชมนะครับลองดูกันได้
อ่า แต่ว่าในงานนี้ทุก dealer ก็ได้แคมเปญนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณจะต้องวิ่งมาที่งานนี้อ่า
ถ้าสะดวกแวะมาที่นี่อ่า
อ่า ถ้าชอบอยากดูรถมาที่นี่ได้
ใช่
อยากดูคันอื่นก็มาที่นี่ได้
แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเลยไม่สะดวกจริงโชว์รูมมิตซูบิชิใกล้บ้านท่านทั่วประเทศนะครับถามหาเมกะดีล
ไม่ต้อง Mega Deal
ใช่ครับผม
แล้วเข้าไปเลือกเลยเข้าไปช็อปได้เลยว่า
เข้าไปเลือกได้เลยครับไปเลือกไปคุยกัน
ตรงไหนที่ตรงใจเรา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอ้นี่คือ Mitsubishi ในวันนี้แต่ Mitsubishi เขาไม่ได้หยุดแค่นี้ในปีหน้ามี Product ใหม่ ในปีหน้ามีรถรุ่นใหม่เข้ามาแน่นอนรอครับท่านผู้ชมครับว่า
ครับผม
จะมาเมื่อไหร่ แต่ก็รอรุ้นว่าเฮ้ยมอเตอร์โชว์หน้า
ครับ
ไตรมาสแรกของปีหน้า เราจะได้เห็นหรือเปล่ารอลุ้นนะ ผมก็อยากเห็น
ครับ
แต่นี่ก็พยายามทำเต็มที่แล้วเหมือนกัน
ตั้งใจทำอย่างดีเร่งมือกันอย่างเต็มที่
นะครับ ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันมีข้อจำกัด
ครับผม
ทุกอย่างมันมีปัญหาของมัน แล้วก็มีความจำเป็นในหลาย
ครับ
ๆ อย่างแต่ผมเชื่อว่าคนไทยผู้บริหารญี่ปุ่นที่มาอยู่ที่นี่ก็พยายามเต็มที่เพื่อให้ลูกค้าชาวไทยใช่
ถูก อืม ทำให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุด ทุกคนก็เข้าใจตรงนั้นนะครับ
เพื่อให้ลูกค้าชาวไทยเนี่ยได้สิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุด แต่ต้องรอดูครับ
ใช่ครับถูกต้อง
รอชมครับว่ารุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร แต่วันนี้
ดีแน่นอน
ตอนนี้ mega deal
ถูกต้อง
ที่มหกรรมยานยนต์นี้แล้วงานดีที่สุดแห่งปีแล้ว
ดีที่สุดแห่งปีแล้วครับผม
แคมเปญนี้แล้วก็ยังมี inspire
ถูกต้อง
นะครับ ในรถแต่ละรุ่นดูซิว่า เฮ้ยแต่งออกมาแล้วมันสวยแค่ไหน
ถูกต้อง แต่อยากให้มาลอง
เท่มาก
ต้องมาลองขับก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างเนี้ยประสบการณ์
ใช่
emotion เนี่ย มันพูดกันอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่ get
เอาพูดกันเท่านั้น
ไม่ get
อย่างผมอะเจ็ด drive เนี่ยเจ็ดโหมด drive เนี่ยขับจริง
ใช้ยังไงยังไงอะไรยังไงอืม
เรายังต้องมาลองผมว่าขับรถไปเท่าไหร่แล้ว
เพราะหลายทีเราเองเราไม่เชื่อ
เวลามาถึงเฮ้ยเออ
เราถ้าเราไม่เชื่อ
ต้องเอามาลองจริงว่าเออมันใช้งานได้จริงมันช่วยได้จริง
ใช่ครับผม
นะครับและนี่คือ mega deal ของ Mitsubishi ครับ ขอบพระคุณพี่ตังมาก ๆ ครับวันนี้
ขอบคุณมากครับพี่เต้ยครับ
ผมรบกวนพี่ทุกมอเตอร์โชว์แหละผม
ยินดีครับผมยินดี
ผมจะได้เหนื่อยน้อยลง นะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
ถ้าชอบ Mitsubishi เดินเข้ามาที่บูธนี้ได้แล้วครับ ถามหา mega deal
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วคุณจะได้ดีลที่คุ้มค่าและดีที่สุดของปีนี้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก
ครับผม
ๆ ครับ ขอลาไปแต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าเราจะไปบูธไหนต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่